สวัสดีครับ
สวัสดีคร
รายัการ InnoTalk กลับมาแล้วครับ
บ
ผมปองอัจจักรพงศ์ครับ
ครับผมดรยุทธครับธีรพลครับ
@dr_yut นะครับ อย่าลืมไปได้ที่ Twitter เดี๋ยวนี้พยายามจะทันสมัยให้เขาบ้าง
ใช่เข้าไปได้ ใช่มีอะไรเข้ามาถามได้
โซเชียลมีเดียนะครับถามได้ดรยุทธตอบหมดนะครับจักรพงศ์คอยเชียร์นะครับ
ใช่แล้ว ได้ ได้ฮะตอบไม่ได้ก็ไปหามาตอบหาไปถามผู้รู้มาให้นะครับ
ครับ
โอเค
ตอนนี้เนี่ย InnoTalk มาถึงตอนที่ 5 แล้วนะครับ ตอนที่ 4 เนี่ยพี่ยุทธพูดไปถึงเรื่องของนวัตกรรมที่ว่าเฮ้ยตอนนี้เพื่อนบ้านก็ไปกันหมดแล้วนะตอนนี้เราจะเป็นยังไงบ้าง
ใช่น่ากลัวมาก อืม
แล้วก็เรามาถึงเรื่องว่า case study ในเมืองไทย ที่มันแบบจุดประกายให้คนไทยสามารถที่จะเดินไปข้างหน้าได้ เห็นพี่ยุทธบอกมีเรื่องของคุณลุงป.7
ใช่คือจริงๆแล้วคราว
คืออะไรคุณลุงป.7 คืออะไรงง
จริงๆแล้วคราวที่แล้วเนี่ยติดไว้ว่าแบบว่าเฮ้ยอย่าทำอะไรอย่างเดียว รูปเคสของลุงปอเจ็ดเนี่ยเป็นเคสที่คลาสสิกนะผมว่า
ยังไงฮะ
ถามงี้ดีกว่าถ้าปองมีทำงานทั้งชีวิตมามีเงินเก็บอยู่300,000เรียนจบแค่ปเจ็ด จะเอาเงินไปทำอะไร
เดี๋ยวพี่ยุทธไปเจอคนคนนี้จากที่ไหนยังไงคุณผู้ชมทางบ้านอาจจะ
พอด
งงี
ไปเจอในงาน Awards ในงาน Innovation Awards
TrueInnovationAward
ใช่
2010 ที่ผ่านมาครับครับ
ใช่ครับ ใช่ก็ได้ไปสัมผัสกับชีวิตนวัตกรหลายคน
ครับ
นะครับที่ผมต้องบอกตามตรงว่าผมได้เรียนรู้จากพวกเขาเนี่ยเยอะมาก
อืม
รู้หลายๆมุมเลยนะครับเจอคนเก่งๆเยอะ
ครับ
นะครับต้องเรียกว่าคุ้มค่าเลยทีเดียวที่ได้รู้จักกับนวัตกร
ครับ
ทุกท่านนะครับเคสหนึ่งก็คือเคสของคุณลุงท่านนี้นะครับ คุณลุงชาญยุทธนะครับซึ่งเป็นลุงที่ มีเขาเรียกว่ามี passion จริงมีแรงบันดาลใจสูงมาก
ครับ อืม
เมื่อกี้ถามค้างไป
อืม
300,000จะไปทำอะไร
ซื้อเกมไม่ใช่ ซื้อ iPad ไม่ใช่ <laughs> อะไร
ผมก็ซื้อ
เออเฮ้ยแต่มันหนุกจริง iPad เดี๋ยวตอนหน้าค่อยว่ากัน
โอเค
iPad นะครับ
จริงๆถ้าลุงเขารู้ว่า iPad มันดียังไงเขาอาจจะซื้อด้วยก็ได้
เออนะ
แต่นี่คือเขาก็มีแรงบันดาลใจเขาบอกว่าเฮ้ยจริงๆเนี่ยเขาคลุกคลีอยู่ในวงการของการสกรีนผ้า
ครับ ครับ
มีส่วนใหญ่คนไทยจะชินกับการที่ไปซื้อเครื่องจักรมาแล้วก็ใช้แรงงานผลิตแล้วก็ขายเพราะฉะนั้นแค่หักค่าเครื่องจักรกับหักค่าที่ขายไปเนี่ยก็เท่ากับเราขายแรงงานอย่างเดียวแต่ให้ลุงคนนี้ไม่ใช่ลุงบอกว่าเฮ้ยคนไทยก็ทำได้ลุงบอกว่าเนี่ยลุงขับรถอยู่
อืม อืม อืม
แล้วก็ได้ยินวิทยุขึ้นประกาศบอกว่ามีการแข่งขัน award เนี่ยลุงส่งทางอินเทอร์เน็ตก็ส่งไม่เป็นนะ
อืม อืม
โทรหาผม
โทรหาพี่เขาเอาเบอร์มาจากไหน
เอาเบอร์มาจากอินเทอร์เน็ตเหมือนกัน
ฮ่า
แต่ว่ามีคนเอ้ยไม่ใช่เบอร์อินเทอร์เน็ตโทษทีเอาเบอร์มาจากคลื่นวิทยุที่เขาบอกว่าถ้าเกิดคุณต้องการสมัครเดี๋ยวไปคัดตรงนี้ออกนะ
ลุง search ได้ <laughs> ไม่คัดรายการนี้ไม่มีคัดรายการนี้ดิบสด
ไม่คัดอ่ะ อันดิบสดโอเคจะบอกว่าเขาเนี่ยก็ไป ฟังวิทยุแล้วมีเบอร์ก็โทรมาเบอร์สุดท้ายมันก็มาถึงผมละ
ครับ
เขาก็มาหาผมที่ออฟฟิศ
อืม
นะครับแล้วก็บอกว่าเฮ้ยเนี่ยผมอยากจะทำตรงเนี้ยสุดท้ายต้องนั่งเขียน แอปพลิเคชันให้แก
อืม
แกก็นั่งเล่าว่าแกทำอะไรบ้าง
อืม
นะครับ เขาก็บอกว่าทำไมวันนี้เราต้องซื้อเครื่องจักรจากต่างประเทศ
อืม
นะครับเครื่องจักรต่างประเทศแพงๆอะไรเงี้ยเขาเลยทำเอง
อืม
เอาเงิน300,000ที่ผมเล่าให้ฟังนี่แหละ
ทำอะไรฮะ
มาทำเครื่องสกรีนผ้าไม่ใช่เครื่องสกรีนเล็กๆแบบที่เราเห็นสกรีนอย่างนี้นะ
เครื่องสกรีน อ้าวยังไงฮะ
เป็นลายอุตสาหกรรมเลยแบบ7 เมตรอะไรเงี้ยเครื่องใหญ่ๆ
หมาย คือสกรีนแล้วมันจะสกรีนได้7อันพร้อมกันหรือว่ายังไง
เป็นเครื่องสกรีน6สีสกรีนผ้าขนหนู
อ
อืม
ืม
นะผมจำไม่ได้แล้วเครื่องใหญ่กี่เมตรรู้แต่ว่า
ขนาดประมาณโต๊ะแปดตัว
ประมาณนั้นโต๊ะ 8ตัวใช่ไหม
อืม
ใช่
อืม
โอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยมันสกรีนได้ทีเดียวเนี่ยคือเขาบอกว่าเขาทำตรงนี้เนี่ยเพื่อให้ลูกหลาน
อืม
แล้วเขาบอกว่าเขาอยากจะพิสูจน์ว่าเฮ้ยเนี่ยเคสของเขาเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจให้กับอีกหลายๆคนได้เขาก็ไม่จำเป็นว่าต้องได้ที่หนึ่งในการมาประกวดนะ
อืม อืม
เขาก็บอกว่าเฮ้ยเขาเข้ามาประกวดเพื่อที่จะให้คนไทยอีกหลายๆคนได้บอกว่า เฮ้ยคุณเริ่มคิดได้แล้ว
ครับ
เป็นไงฟังแล้วรู้สึกว่าเขามีแรงบันดาลใจไหม
คือขนาดคุณลุงจบป .7 ยังไม่ค่อย ที่ดูไม่น่าแกจะมา innovate คือต้องเอาเงินไปเลี้ยงครอบครัวจะดีกว่ากับเอาเวลานั้นเอาเงินนั้นมาทำ
ใช่แล้วระหว่างที่แกทำเนี่ยแกเล่าให้ฟังว่าแบบคนรอบข้างแกก็หาว่าแกบ้า พวกญาติพวกอะไรก็บอกไอ้นี่มันบ้าแล้วเนี่ยมันเอาแต่ทำในตรงนี้อะไรเงี้ย
อืม
ที่ดูกว่าคนเราจะ success ขึ้นมาได้กว่านวัตกรรมจะขึ้นมาได้เนี่ยมันต้องใช้ ความมุ่งมั่นนะ
อืม
เวลาโดนคนมาว่าเยอะๆเป็นเราเราคงเลิกไปแล้วอ่ะ
อืม แต่ท้ายสุดแกมาได้รางวัล Best Inspiration
ใช่ซึ่งแกเป็น inspire ให้กับอีกหลายๆคนนะ
ลุงแกได้ไปเท่าไหร่
ไม่บอก <laughs> แต่แกก็ได้ไปพอสมควรนะครับแล้วก็แกน่าจะเป็นกำลังใจให้แกได้
ไม่บอก อืม
อืม
อืม คือจริงๆเรื่องเงินไม่ใช่อะไรหรอกผมถามกวนพี่ยุทธไปงั้นแหละแต่ว่าสิ่งที่แกได้กลับไปเนี่ยจำได้วันนั้นแกนั่งรถเมล์มาที่งาน Awards Night นะครับ
อืม งาน อ่าฮะ
ของ TrueInnovationAward แล้วก็ ขากลับแกได้รางวัลไปแล้วแกน้ำตาซึมๆมาแล้วเดินขึ้นรถเมล์ผมก็แบบเฮ้ยแบบเราหยุดแค่นี้ไม่ได้แล้วอะ
ใช่ใช่
True Innovation ไม่ใช่ว่าเรามอบ award ไปแล้วมันจบกันไม่ใช่อะ
ใช่
แต่ว่าทุกอย่างสามารถติดตามได้ที่ trueinnovationawards.com นะครับ
โอเค
แล้วก็รายการ InnoTalk ตอนนี้ก็จบไปก่อน
ใช่ก็หวังว่าเคสนี้จะเป็นเคสเล็กๆอันหนึ่งที่จุดประกายให้อีกหลายๆคนนะครับ
นะครับยาว ครับ
โอเค
ให้รู้ว่า
ให้รู้ว่า
จริงๆ
คนไทยก็ทำได้
คนไทยก็ทำได้นะครับ
ครับผมพบกันตอนหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับ